พันด้ายแดงเป็นสังวาลหมายถึงอิทธิฤทธิ์มีเดชเดชานุภาพเก่งแกร่งกล้ามาก พันด้ายเขียวเป็นผ้าแพรพันหมายถึงเจริญงอกงาม รุ่งเรืองใหญ่โตในการงานอาชีพ รวมทั้งกิจการทำมาค้าขายธุรกิจการงานก้าวหน้า พันด้ายขาวเป็นผ้าทิพย์หมายถึงเสริมสง่าราศีให้ดีเด่นกว่าใคร เรียกโชคลาภให้เข้ามา มีอำนาจบารมีแผ่ไพศาลนำพาซึ่งความเป็นสิริมงคล พันด้ายเจ็ดสีเป็นยอดมงกุฎหมายถึงครบเครื่องทุกเรื่องดี เงินทองสำเร็จโชคลาภสำเร็จ เมตตาเสน่ห์มหาสำเร็จ ผูกหุ่นพยนต์วันพระจันทร์เพ็ญน้ำเต็มตลิ่ง เป็นเสน่ห์แม่ตามหานิยม ชายติดหญิงตามไม่รอดสักราย <laughs> หลวงปู่ประจูบมนเพชรกลับหมายถึงให้กลับร้ายกลายเป็นดี ใครทำไม่ดีสะท้อนย้อนกลับไปหาคนทำเลย <laughs> หลวงปู่ปลุกเสกเจ็ดเสาห้าอังคาร ปลูกผูกพันมัด ลัดดึงตึงตังทำทุกขั้นตอนด้วยฤทธิพานาที ว่ามนปลุกด้วยวิชา คลุมด้วยองค์การชุบพรมน้ำมนต์ต้องนั่งทำทีละตน